สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มีกันในเกมPokemon Unite นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาเล่นในส่วนของบันกิรัสนะครับเป็นโปเกมอนตัวใหม่นะครับ ที่จะเข้าเซิร์ฟจริงนะครับวันที่ 16 สิงหาคมนะอันนี้มันจะเป็นในส่วนของเซิร์ฟ test นะครับผมเขาจะมาให้เราทำการทดลองใช้ skill ใช้ move กันก่อนนะโอเคเดี๋ยวจะมี skill move อะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ โอเคครับสำหรับตัวบังกิรัสนะครับก็เป็นโปเกมอนใหม่นะครับ เป็นสาย all rounder นะครับผมโอเคเราไปดูstat move skill กันนิดนึงนะฮะ โอเค ก็มาเริ่มกันที่ Basic Attack นะครับก็จะมีการ boost damage ครั้งที่3เนาะทำให้ damage มันแรงขึ้นนะครับครั้งที่3เนาะปกติเลยส่วน Passive Skill เนี่ยมันจะแยกเป็น3ท่านะครับ เริ่มกันที่ร่างเล็กก่อนนะกันร่างนี้ก็คือถ้าเกิดว่าโดน damage นะครับ damage ของตัว โปเกมอนเราครับจะเพิ่มขึ้นนะฮะ ในระยะสั้นๆนะครับแล้วก็จะมี cooldown ด้วยนะครับ พอเราวิวัฒนาการนะครับเป็นร่างที่2นะครับ พอเราโดน damage เนี่ย สถานะทุกอย่างจะถูกเลิกครับแล้วเราจะได้รับเป็นพวกเป็นเกราะแทนนะครับผม แล้วก็จะมี cooldown เหมือนกันนะครับส่วนร่างสุดท้ายเป็นบักิรัสนะครับเมื่อ เราทำการใช้ move ครับมันจะสร้างพายุทรายขึ้นมานะครับพายุทรายตัวนี้จะทำ damage ใส่ศัตรูด้วยแล้วก็ทำการเพิ่มพลังป้องกันนะครับทางกายภาพแล้วก็พลังป้องกันพิเศษให้กับตัวบังกิรัสเองด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างดีนะค่อนข้างโกงเลยนะครับมันจะอยู่รอบๆตัวเรานะทุกครั้งที่ใช้ move นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของร่างวิวัฒนาการครับก็จะมีลาวิต้าเลเวล1นะครับพูปิต้าเลเวล5แล้วก็ tyranitar หรือบันกิรัสที่เลเวล9นะครับผม โอเคเมื่อ เรารู้ลักษณะของโปเกมอนแล้วนะครับเราไปดูนะครับผมในส่วนของ move นะครับ skill กันเลยนะครับ เริ่มกันที่ท่า Bite นะครับเป็นท่ากัดนะครับท่านี้ก็จะเป็นการกัดไปในทิศทางที่กำหนดนะครับผมท่านี้เมื่อศัตรูนะครับเหลือเลือดน้อยนะ ศัตรูก็จะติดชานะครับขยับตัวไม่ได้นะ เป็นระยะสั้นๆนะครับสังเกตนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีม่วงๆนะครับอยู่ที่ตัวโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามให้เราโจมตีนะเดี๋ยวผมลองสู้ใหม่นะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นแค่ท่า basic พื้นฐานธรรมดานะ ไอ สัญลักษณ์นะครับที่เป็นสีม่วงๆนะมันจะโผล่มาตอนที่ ศัตรูเลือดใกล้หมดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวนี้นะมันจะมีสัญลักษณ์สีม่วงขึ้นมานะครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะหยุดอยู่กับที่นะโอเค นี่ครับ โอเคต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ move ถัดไปกันนะครับก็จะเป็นท่าRock Polish นะครับท่านี้ก็จะเป็นการพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดนะครับผมโจมตีใส่ศัตรูนะครับท่านี้ครับพอเรากดใช้ Rock Polish แล้วเนี่ยการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับผม ก็ผมจะทดลอง damage ให้ดูนะ กรณีโจมตีธรรมดานะครับ อยู่ที่300ใช่ไหม พอเราใช้ Rock Polish เนี่ยแล้วเราโจมตีปกติเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะอ่ะผมลองใช้ท่าดูบุ้มแล้วลองใช้ไหมแรงขึ้นนะครับผม มันก็จะเป็นการ boost damage นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ก็คือง่ายๆเลยก็คือเราใช้ท่า Rock Polish เนี่ยการโจมตีครั้งถัดไปมันจะแรงขึ้นนะครับ อ่ะโอเคสำหรับ basic พื้นฐาน2ท่าก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราเปลี่ยนร่างก็จะอัพเป็นท่า Dark Pulse ก่อนนะครับ ท่า Dark Pulse เนี่ยก็จะเป็นการพ่นควันมืดๆออกไปนะเป็นควัน dark นะทำ damage ใส่ศัตรูนะ เมื่อศัตรูนะครับเลือดเหลือน้อยนะต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ ศัตรูก็จะติดสถานะชานะขยับไม่ได้ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ มันจะคล้ายๆกับท่า ใบท่าแรกนะ มันจะมีสัญลักษณ์สีม่วงครับอยู่ที่ติดกับที่โปเกมอนนะ มันจะขยับไม่ได้นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยสีม่วงไงครับมันจะนิ่งๆไปนะ แล้วก็เมื่อเราครับใช้ท่านี้นะครับซ้ำกับตัวเดิมๆนะ damage มันจะสูงขึ้นด้วยนะ ก็คือใช้ซ้ำอะครับใช้ท่า Dark Pulse ใส่ศัตรูตัวเดิมๆนะ damage มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับลองใส่รัวๆเลยเห็นไหมฮะนี่ครับ damage มันจะเยอะขึ้นนะ แล้วก็ท่านี้นะครับมันสามารถใช้นะครับ combo กับท่า Ancient นะครับ ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับที่เราจะ ใช้อัพนะครับมันจะเป็น Ancient Power บวก Dark Pulse นะ ท่านี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ combo กันนะครับมันจะทำให้เราโจมตีครั้งถัดไปเป็นเจาะเกราะนะครับ ตัว damage มันจะเป็นสีขาวนะเดี๋ยวผมอัพ Ancient Power แล้วผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับหลักๆท่า Dark Pulse ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับถัดไปดีกว่านะฮะ ก็จะเป็นท่านะครับในส่วนของ Ancient Power นะท่านี้ก็จะเป็นการชาร์จนะครับ ตัวบันกิรัสเนี่ยมันจะชาร์จนะ ถ้าเกิดโดนศัตรูเนี่ยจะ stun เลยนะครับผมแล้วก็ไอชาร์จตรงนี้นะครับ ตอนเรากดชาร์จใช่ไหม ตัวบันกิรัสเองอ่ะมันจะเดินเร็ววิ่งเร็วด้วยนะ แล้วก็จะสร้างเกราะขึ้นมานะแล้วก็กัน CC ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ท่านี้ครับโดนใส่ศัตรูเนี่ยเราจะสามารถใช้ท่านี้ได้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะติด slow ด้วยเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับเห็นไหมฮะ มันจะกดใช้ได้ครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบดีกว่า เดี๋ยวผมพาวิ่งก่อนนะครับกดช้าแล้วก็เดินไหมมันจะเดินเร็วใช่ไหมแล้วก็สร้างเกราะการ CC ต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเราใช้โดนศัตรูใช่ไหมศัตรูก็ จะติดนะครับ slow นะฮะแล้วเราสามารถใช้ท่านี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปุ้งเห็นไหมฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะเรากดท่านี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ cooldown มันหายก่อนปุ้งเห็นไหมครับเรากดได้ครั้งหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ และท่านี้เองนะครับสามารถใช้ combo กับ Dark Pulse ได้ด้วยนะ การโจมตีมันจะเป็นเจาะเกราะนะครับเห็นไหมครับนี่มันจะเป็นสีขาวเห็นไหมฮะ ไม่สนพลังป้องกันนะครับโคตรเถื่อนเลยครับท่านี้นะ ใช้ Ancient Power เสร็จนะครับต่อด้วย Dark Pulse นะครับผมจะแรงมากๆนะครับเห็นไหมครับ จงโจมตีโดนด้วยนะ เงื่อนไขคือจงโจมตีโดนนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับท่านี้ นี่ครับ เถื่อนๆเห็นไหมฮะติดสตันด้วยนะ โอเคครับเรามาดูในส่วนของ ท่า Dark Pulse กันบ้าง กรณีครับเราอัพ Dark Pulse เป็น อัปเกรดนะครับเป็น Dark Pulse บวกเนาะ ท่านี้ครับก็จะทำการลด cooldown ของท่ามันเองนะครับก็มันจะใช้ท่าให้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับDark Pulse Plus นะ ในส่วนของท่า Ancient Power นะครับอัปเกรดนะ ถ้าเกิดว่าเราทำการอัปเกรด Ancient Power อีกครั้งหนึ่งนะ เป็น Ancient Power Upgrade Plus เนี่ย ท่านี้ครับมันจะเพิ่มครับสถานะเกราะนะครับให้เรามากขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นท่า combo ค่อนข้างดีนะครับผมว่าท่านี้ damage ค่อนข้างแรงนะ ถ้าเกิดใช้คู่กันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะเถื่อนเหมือนกันนะครับ ข้อดีของมันคือมันมีพายุทรายรอบตัวนะทุกครั้งที่มีการออก move นะ คือมันจะสร้าง damage แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันตัวมันเองด้วยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะเป็น all-rounder ตัวหนึ่งที่โจมตีแรงแล้วก็อึดนะครับผม โอเคเราไปดู move อีกสายหนึ่งของตัวบันกิรัสกันนะครับ ท่า Stone Edge นะครับท่านี้ก็จะเป็นการ โจมตีนะครับตามที่ทางที่กำหนดนะครับมันจะทำ damage ที่ทางให้เราเลือกนะแล้วก็ใช้ ซ้อนกันได้ถึง3ครั้งนะ Stone Edge นะครับนี่ครับไปดูนะปุ่ง 2อัดเข้าไปนะครับเห็นไหม3ครั้งแล้วถึงจะรับ cooldown นะฮะ ระยะไกลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ500ป่ะ400กว่าๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขยับนะครับเข้าไปใกล้ๆมันนะครับ damage มันก็จะแรงขึ้นอีกนะง่ายๆเลยครับท่านี้ Stone Edge เนี่ย มันโจมตีซ้อนกันได้3ครั้งใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้เนี่ยมันจะแรงขึ้นเห็นไหมครับ ก็โจมตีได้3ครั้งเหมือนกันนะครับ ถัดไปนะฮะก็จะเป็นท่านะครับSandstorm นะครับท่านี้ก็จะเป็นการพุ่งไปในทิศทางที่เราเลือกนะ ทำให้ศัตรูติด stun เลยนะครับ นี่ดูนะ เดี๋ยวเราเล็งก่อนนะครับปึ้ง ปุ้งติด stun เลยใช่ไหมฮะแล้วก็มันจะสร้างพายุทรายทำ damage ศัตรูต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นสถานะเจาะเกราะด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรากดใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการดึงศัตรูเข้ามาหานะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด slow ด้วยนะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะ กดใช้นะครับปึ้งติด stun นะครับแล้วกดอีกทีหนึ่งปึ้งมันจะดูดศัตรูเข้ามานะให้เราโจมตีต่อนะครับผม แล้วก็ไอพายุทรายนะครับที่เราสร้างขึ้นเนี่ยวงกลมเนี่ย พอเราเข้าไปในพายุทรายเนี่ย damage ที่เราได้รับจากศัตรูเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงด้วยนะครับเป็นระยะสั้นๆนะครับ เห็นไหมฮะ ไอ้ damage ครั้งที่2ที่เรากดนะครับมันจะไม่ได้ทำ damage ใส่เป้าหมายนะมันจะแค่ดึงเข้ามาให้เราอัดต่อนะครับ แต่ศัตรูเนี่ยมันติด slow แน่นอนนะ ท่านี้ก็ค่อนข้างโกงเหมือนกันเห็นไหมดึงเข้ามานะครับ คือ damage ที่มันทำต่อเนื่องเนี่ยมันจะเป็น damage เจาะเกราะนะสังเกตไหมเป็นสีขาวนะ โอเคครับเมื่อเราทำการนะครับอัปเกรดนะครับในส่วนของ Stone Edge นะครับ Stone Edge อัปเกรดนะ ท่านี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แรงกว่าเดิมเห็นไหมฮะ แนะนำให้ใช้ระยะใกล้นะเถื่อนๆเลยนะฮะ ต่อมานะครับถ้าเกิดเราอัปเกรดSand Tomb นะครับ ในส่วนของ Sand Tomb เนี่ยอัปเกรดเป็น Sand Tomb Plus เนี่ย มันจะได้ในส่วนของเพิ่มนะครับระยะเวลานะครับไอพายุทรายรอบล้อมเนี่ยให้มันนานขึ้นนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ได้นานขึ้นนั่นเองนะ ก็ถือเป็น skill combo นะครับที่ใช้พายุทรายเป็นหลักนะสำหรับ move นี้นะครับ ถัดไปนะครับเรามาดูอยู่ใน move กันบ้างนะครับก็จะเป็นการเพิ่มพลังความโมโหนะมันจะคล้ายๆตัวไคริวนะเมื่อเราโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยมันจะเป็นการกระทืบไปนะฮะโจมตีเป็นหมูด้วยนะฮะ แล้วก็เมื่อศัตรูเนี่ย เขาเรียกว่านะเลือดเหลือน้อยนะครับมันก็จะทำการ kill ศัตรูทันทีเลยนะครับ ก็คือเหมือนน็อกศัตรูภายในฮิตสุดท้ายครับ เห็นไหมฮะเถื่อนๆเลยนะครับ คล้ายๆท่าโมโหของไคริวอะนะฮะ มันจะมีเกจสีเหลืองข้างบนเห็นไหมฮะเกจหมดมันก็จะกลับเป็นสู่สภาวะปกติเนาะ ปึ้งประมาณนี้นะ นี่ครับเถื่อนๆเลยนะครับ โคตรแรงเลยนะฮะสำหรับบันกิรัตนะถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะตัวนี้เห็นดูนะผมใช้ใส่กาเซียนะครับ อย่าลืมนะครับกาเซียเป็นโปเกมอนฟรีนะสามารถทำกิจกรรมนะครับรับกันได้นะวันที่21นี้นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ